มากันที่อีกพรรคหนึ่งพรรคใหญ่เหมือนกันค่ะแลนสไลด์คิดใหญ่ทำเป็นอย่างพรรคเพื่อไทยกันบ้างนะเขาก็มีการไปเปิดเวทีปราศัยที่ตลาดโอโซนวันที่ดอนเมืองเนี่ยแหละ
ฮะ ครับ
ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่ามีการที่จะเดินทางไปของผู้ที่เรียกว่าเป็นตัวหลักๆเนี่ยก็อาจจะเป็นพื้นที่ที่มาวินก็ได้ ครั้งนี้เนี่ยคุณเศรษฐาทวีสินไปลงพื้นที่แล้วก็มีการที่จะปราศัยที่ดอนเมืองเนี่ยแหละค่ะ
ฮะ ดอนเมืองสายไหมเนี่ยคุณสรันทรฮะมีอดีตสสเพื่อไทยอยู่
อืม
และตอนนี้ไปอยู่ไทยสร้างไทยนะกับคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์
ใช่
สองเขตนี้ต้องขับเคี่ยวกันน่าดูเลยทีเดียวนะครับ
ก็เรียกว่าถ้าเกิดว่าคนอยู่ในพื้นที่เนี่ยก็จะพอนึกภาพออกทีเดียวละค่ะว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องของการขับเคี่ยวของพรรคเพื่อไทยที่ต้องเร่งทำคะแนนเองเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะพาไปดูบรรยากาศกันค่ะสำหรับบรรยากาศของการเปิดเวทีปราศัยที่ตลาดนัดโอโซนวันที่ดอนเมืองเนี่ยแหละค่ะท่านเศรษฐาทวีสินซึ่งเป็นแคนดิเดตของนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยเองก็ขึ้นปราศัยหัวข้อชื่อว่าคิดใหญ่ทำเป็นเพื่อไทยทุกคนก็ตามสโลแกนของพรรคเนี่ยแหละค่ะคุณเศรษฐาเองบอกว่าก็ต้องขอบคุณประชาชนในพื้นที่ดอนเมืองที่มาให้กำลังใจเพื่อไทยกันอย่างเนืองแน่นแล้วก็ย้ำว่าตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชนจนถึงเพื่อไทยทางพรรคเนี่ยคิดใหญ่ทำเป็นมาโดยตลอดนโยบาย30
ฮะ
บาทรักษาทุกโรคเองก็มีองค์กรระดับโลกนำไปศึกษาเป็นต้นแบบวันนี้พรรคเพื่อไทยเองก็มีแนวทางยกระดับ30 บาทรักษาทุกโรคด้วยบัตรประชาชนใบเดียวรักษาโรงพยาบาลไหนก็ได้เช่นกันล่ะค่ะ
ครับ
ส่วนปัญหาเศรษฐกิจที่ทางพรรคเพื่อไทยคำนึงถึงก็คือเรื่องความแร้นแค้นประชาชนมีนโยบายค่าแรง600 บาทภายใน4 ปี ปีแรกที่เป็นรัฐบาลจะปรับจาก300 กว่าบาทเนี่ยเป็น400 บาททันทีนะคะเงินเดือนปริญญาตรี 25,000 บาทพร้อมเติมรายได้ให้เต็ม 20,000 บาทต่อครอบครัวส่วนนโยบายเงินดิจิทัล 10,000 บาทเนี่ยจะเข้าถึงกระเป๋าประชาชนที่อายุ 16 ปีขึ้นไปเพื่อให้ประกอบอาชีพตั้งตัวได้หลายคนเด็กๆยุคนี้เนี่ยมองว่าการศึกษาในสถาบันการศึกษาอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ต่อไปแล้วนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเขาทำรายได้ได้มากกว่าเนี่ยนะคะตรงนี้ก็จะเข้าไปช่วย support นะคะแล้วก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจจากการนำไปจับจ่ายร้านค้าในชุมชนด้วยทางพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยก็ยังคงเน้นย้ำความมั่นใจว่าจะได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนะคะก็ขอแรงประชาชน 14 พฤษภาคมนี้เลือกสสเพื่อไทยเข้าสู่สภากาเบอร์ 29 สำหรับแบบบัญชีรายชื่อส่วนอีกใบหนึ่งที่เป็นแบบแบ่งเขตก็ขอให้เลือกเพื่อไทยเท่ากับเลือกเพื่อไทยทั้ง2ใบเพื่อนำไปสู่แลนด์สไลด์และอนาคตที่ดีกว่าของลูกหลานค่ะ